เป็นน้ำเหลืองเต็มตัวนะคะ เป็นฝีอ่ะเหมือนเป็นฝีอ่ะเต็มตัวเลย
เป็นฝีทั้งตัว
ใช่ค่ะ ใช่
ตัวตรงนี้ขึ้นไหมคุณยาย
ขึ้นเมื่อแล้วน้ำค้อนน้ำไปจิตแรกแห้งเนื้อมันจังสี่
รักแร้ก็ขึ้น
จ้า
ค่ะขึ้นหมดเลย เต็มตัวแล้ว
แล้วมันมาเป็นผิวคนทำ
มันบ่เป็น
ลูกจังสี่คือมันกับเจ็บปาก
เออ บอกให้ยายกินแล้วให้ยายทาด้วย
อ๋อเอามากินแล้วก็เอาทาด้วย
แล้วก็ทาใช่
กี่วันครับพี่เขียนยายถึงดีขึ้น
คืนเดียว
คืนเดียว
ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่คิดว่างาดำจะดีจริง
คืนเดียวเหรอครับ
ใช่
ยาพาราก็บ่ได้มากินก็กินยา
มากินตัวนี้แค่คืนเดียวหายเลย
ไปเห็นกับตา แล้วที่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปเพราะเราไม่เชื่อมั่นงาดำไงเพราะว่า
ก็ยังไม่เชื่อว่ามันจะคืนเดียวมันจะหายอ่ะ
ใช่ มันจะหายไง เพราะเราไม่เคยรู้
ว่างาดำคืนเดียวทำให้ฝีทั้งตัวของคุณยายเนี่ย
คืนเดียว ใช่ใช่คืนเดียวจริงๆหายหมดแล้ว
หายหมดเลย ก็เหมือนไปแบบนี้เดินแบบนี้
ใช่เป็นแบบนี้ตลอด
ไปแบบนี้แล้ว
พอกินงาไปแล้วเป็นไงครับคุณยาย
พอกินงาแล้วบอก
พอกินงาไปแล้วเป็นยังไง
บ้านนี้มันก็บ่เชงดีเนี่ยมันบ่เจ็บอันมุมนี้มันก็บ่เจ็บแอวก็บ่เจ็บกระดูกหัวเข่าก็บ่เจ็บ
มันไม่เจ็บ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้พอหุงข้าวทำไงครับพอหุงข้าวทำไง
ตื่นขึ้นมาน้ำเช้าเปิดหัวมุ้งขึ้นก็ลุกขึ้นมาก็เปิดไว้
ดู นี่ลุกขึ้นเลย
เดินให้เขาดูหน่อยยาย
แล้วลองเดินให้ผมดูหน่อย
คอยไปที่แล้วต่อไปที่ไปได้จนนะ
โอ้ ตอนกินงาดำพี่พุทธมีอาการเป็นยังไงครับ
ไปถอนฟันมาแล้วเกิดติดเชื้อในกระแสเลือด
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ป่วยแล้วก็ไอ้หมดสติแล้วไปนอนอยู่โรงพยาบาลนอนอยู่ห้องไอซียูก็มาพักฟื้นอยู่ที่บ้านประมาณเกือบเดือนนึงแหละ
ครับ
แล้วก็กลับมาอยู่บ้านทีนี้มันนอนนานเกินไปมันเดินไม่ได้
มันเดินไม่ได้
กล้ามเนื้ออ่อนแรงมันเป็นเบาหวาน
คือเข่าขานี่เดินไม่ได้มันชาใช่ไหมพี่
มันชามันก่อนนี้ก็ต้องค่อยๆเดินไปอย่างนี้นะ
เมื่อก่อนต้องเดินแบบนี้นะครับ
เดินเกาะ
มันต้องมีอะไรเกาะใช่ไหม
ต้องเกาะถ้าไม่งั้นเขาก็ต้องประคองไว้เดี๋ยวล้ม
เหรอแต่หลังจากกินงาดำไปเป็นไงครับ
ก็สบายทุกวันนี้ทำงานได้ที่วิ่งได้
วิ่งได้เลย ไหนไหนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับก่อนกินนี่คือเดินแบบต้องหาอะไรเกาะ
ก็ไม่รู้ว่ากินไปมากน้อยเท่าไหร่นะแต่ก็รู้ว่าตอนนี้แข็งแรงปกติดี
แล้ววิ่งได้เลยเหรอ
วิ่งนะก็วิ่งได้เลย
นี่วิ่งแบบนี้เลยเหรอ
วิ่งอย่างนี้เลย
เมื่อก่อนวิ่งไม่ได้
เดินก็ไม่ได้จะวิ่งได้ไงเดินก็ไม่ได้แต่ก่อนนี้นึกว่าผมไม่มีความหวังแล้วชีวิตไม่มีหวังแล้ว
ครับ ครับ แต่หลังจากกินไปแล้ววิ่งได้ 100% เลย
วิ่งได้ 100%
ไม่มีโฆษณานะของจริง
ไม่มีโฆษณาของจริง
โอเคขอบคุณมากครับพี่พุทธ
โอเค ครับผม
เมื่อก่อนที่พี่จะกินงาดำเรียกได้ว่าร่างกายนี่หมายถึงว่าร่างกายมันชาหมดเลยใช่ไหม
ชาครับ
ทั้งตัว
ทั้งตัวนะครับขาเนี่ยตั้งแต่เอวกับขาเนี่ยลงไปเลยส่วนแล้วเขาบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น
อ๋อเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ
ครับก็ต้องมาบำบัดทำบำบัดก็ทำอยู่หลายเดือนนะแฟนก็เห็นว่าอะไรเขาก็พาไปกินงาดำของเส้นแปด
แต่ก่อนกินเนี่ยก่อนที่พี่จะกินเนี่ยพี่นั่งไม่ได้แล้วยืนได้ไหมครับพี่
ยืนพอยืนได้แต่นั่งลำบากนั่งได้แต่ต้องเอียง
เหรอ
นุ่งกางเกงนุ่งอะไรมันนุ่งไม่ได้มันต้องใช้เก้าอี้หรือใช้ยืนหรือนั่งแบบเนี้ยเวลาจะนั่งกางเกงเราต้องกางเกงมาสอดแบบนี้
แล้วทีนี้พอหลังจากกินงาดำ
กินงาดำของเส้นแปดเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันหายไปโดยที่ว่าผมเองก็ไม่คิดว่ามันจะไปเป็นเอ๊ะอยู่ๆมันหายชา
กินไปนานไหมพี่
ผมกินประมาณสัก 2-3 เดือนน่าจะ ถึง10 กล่องครับ
เป็นมากี่ปีครับพี่
เป็นมา8 ถึง 9 ปีครับ
เป็นมา8 ปี แล้วกินงาดำไปแค่2 เดือน
เนี่ยประมาณ2 เดือนเดินได้แล้วไม่มีปวดไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้เหมือนคนปกติ
โอ้โห
ไม่ได้หรอกครับสบายมากครับตรงนี้
นี่ครับ
ถือว่าผมเท่ากับผมเกิดใหม่ครับ
8 ปีนะครับพี่ตรงนี้
ครับ 8 ปีครับ
ยืนยันเลยใช่ไหมครับว่ากินงาตัวนี้
ผมยืนยันครับผมกินยาลำแซ่บแปดครับทานมาแล้วผมเห็นผล
จริงๆ
จริง
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ตรงนี้
อันนี้ครับเนี่ย
จากประสบการณ์ตัวเองที่ได้กินงาดำของบริษัทSAPP888เพราะตัวเองเป็นโรคหัวเข่าผุพรุนคือยืนไม่มีแรงยืนนานไม่ได้พอมาเจอสินค้าตัวนี้ก็ทดลองกินแผงแรกถึง2 แผงเจ็บปวดทรมานมากคิดว่าจะเลิกกิน แต่เขาบอกให้ทนเถอะให้ทนกินไปแล้วจะหายเราทนกิน 4-5 กล่องนี่คือสนิทเลยโรคนี้ไม่อยู่กับตัวเราเลยมันดีมากๆเลยเลยเราก็กินทุกตัวเลยเพราะว่าเป็นรุ่นทดลองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ตัวเองเป็นโรคเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงค่ะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเป็นโรคนี้พอเป็นมันจะ หายใจไม่ค่อยออกมันจะมีอาการเหมือนกับว่าจะเช้าขึ้นมาแล้วมัน จะหายใจติดขัดทีนี้มีน้องพาดามาแนะนำให้กินอาหารเสริมของแซ่บค่ะก็เลยทดลองกินงาดำก็ลองกินเข้าไปกินวันละ2 เม็ดค่ะ พอวันที่2เองวันที่2นอนอยู่ก็หายใจไม่ออกจากที่เรากินเราก็กลัวว่ามันเกิดเอฟเฟกต์ถึงอย่างนี้เราก็พยายามกินต่อไปอีกหนึ่งแผงหนึ่งแผงอาการตัวเองก็ดีขึ้น ตอนนี้ก็ <laughs> ดีขึ้นมากๆเลย
ดีขึ้นมันดียังไงช่วยบอกหน่อยว่า
คือจากการที่นี่ถ้าหันมายืนอยู่อย่างนี้ป่านนี้ก็ไปลงทับไปแล้วค่ะ
เป็นตั้งแต่เริ่มกินมาจนถึงวันนี้อาการที่เคยพูดมาเมื่อกี้เนี่ยเคยเป็นไหมครับ
ก็ เบา ลงเยอะเลยค่ะ เพราะเพิ่งกินยังไม่ได้หนึ่งลงเลยค่ะ เพิ่งกินเองค่ะ ก็ลองดูนะเผื่อว่า มันจะเหมือนกับเราอะเราดีขึ้นดีขึ้นเราก็เลยได้เข้ามาสู่ตรงนี้ และก็เลยได้บอกประสบการณ์ตัวเองที่ตัวเองได้ทดลองกินเข้าไปให้ทุกคนได้รู้ว่าค่ะว่าสุดยอดจริงๆค่ะงาดำค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้กีตาร์ด้วยกีตาร์
ขอบคุณค่ะ